ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกันในเรื่องของรากซ้ำนะคะ การหารากซ้ำของพหุนาม การหารากของสมการ f(x) เท่ากับ 0 นะคะจากโจทย์บอกว่าจงหารากของสมการ f(x) เท่ากับ 0 เมื่อ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1นะคะจากโจทย์ของเราจาก f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1นะคะเราก็ในขั้นแรกนะคะคือเราต้องหาหรมของ f(x) แล้วก็ f prime x นะคะก็คือการ diff นั่นเองเราก็ต้อง diff f(x) ใช่ไหมdiff หนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2ลบ 6x บวก3ทีนี้จะสังเกตได้ว่าที่ f prime x ของเรานะคะสามารถดึงตัวร่วม3ได้เนาะตรงนี้ก็ได้เป็นเท่ากับ3คูณกับ x กำลัง2ลบ 2x บวก1นั่นเองค่ะทีนี้เราก็ไปหาหรมของ f(x) แล้วก็ f prime x การหาหรมก็คือต้องเขียนสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ของเราใช่ไหมคะเรียงกันไว้เลยของ f(x) ก็คือจะเริ่มจาก x กำลัง3 x กำลัง2 x กำลัง1แล้วก็ x กำลัง0ใช่ไหมคะส่วนของ x prime x ก็คือเริ่มที่ x กำลัง2เนาะ x กำลัง2 x กำลัง1 x กำลัง0ใช่ไหม f(x สัมประสิทธิ์หน้าดีกรี3ของเราก็คือ1หน้าดีกรี2คือลบ3 3แล้วก็ลบ1ของ f prime x ก็คือเราจะพิจารณาที่ f กับ f prime x เมื่อ f prime x ของเรานะคะเป็น x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก1เนาะสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของเราก็จะมี1ลบ2แล้วก็1ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าที่ f prime x ของเรานะคะจะเป็นดีกรี2อยู่แต่ว่า f(x) ของเราจะเป็นดีกรี3แสดงว่าเราต้องทำดีกรี2เนี่ยให้เท่ากับดีกรี3ใช่ไหมก็คือการนำ x ไปคูณกับ f prime x ก็ได้เป็นx กำลัง3ลบ 2x กำลัง2แล้วก็ x ที่ x กำลัง0ก็ไม่มีทีนี้เราก็ลบกันใช่ไหมคะ1ลบ1ก็ได้0 3ลบลบ2ก็เป็น3บวก2ได้ลบ1 3ลบ1ได้2ลบ1ไม่มีแล้วก็ดึงลงมาเราจะให้เศษเหลือตัวนี้ของเรานะคะเป็น r 1x เพราะว่าอันนี้เห็นไหมมันเป็นดีกรี2เหมือนกันแล้ว ทีนี้ เราก็ ดูว่าที่ r 1 x ของเราตรงนี้เป็นลบอยู่ใช่ไหมตรงนี้เป็นบวกแสดงว่าเราต้องคูณลบ1เข้าไปใช่ไหมคะที่ r 1 x เนาะตรงนี้ของเราเป็น x prime f prime x คูณลบ1ไปที่ r 1 x ก็ได้เป็น1ลบ2แล้วก็1ลบกันก็หมดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือเป็น0แสดงว่าหรมของเราก็คือพหุนามตัวสุดท้ายก่อนเศษเป็น0ใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้เนาะมันก็คือลบ x กำลัง2บวก 2x แล้วก็ลบ1ดังนั้น GCD ของ f(x) แล้วก็ f prime x ของเราก็คือ มันก็คือถ้าสมมุติเราคูณลบเข้าไปตรงนี้ค่ะ มันก็ได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก1ใช่ไหมคะมันก็มีค่าเท่ากันกับตัวนี้ใช่ไหม ก็ได้เป็นเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก1ทีนี้เราแยกตัวประกอบก็ได้เป็น x ลบ1กำลัง2ใช่ไหมคะ ทีนี้เนื่องจาก f(x) แล้วก็ f prime x ของเราอะค่ะ มีรากร่วมก็คือ x เท่ากับ1ใช่ไหมคะตรงนี้จากหรมของเราอะค่ะ แสดงว่าx เท่ากับ1ของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นรากซ้ำในข้อนี้เนาะ ทีนี้เราไปตรวจสอบลำดับความซ้ำนะคะ จาก f(x) ของเรา จาก f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1ใช่ไหมเรารู้แล้วว่า x เท่ากับ1อะค่ะ เป็นรากซ้ำใช่ไหมแสดงว่าเราต้องแทนที่ f 1ใช่ไหมf 1เท่ากับ1ลบ3บวก3ลบ1ได้เท่าไหร่คะ ได้0เนาะต่อไปไปพิจารณาที่ อนุพันธ์อันดับ1 f prime x เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 6x บวก3แทน f prime 1ได้เป็น3ลบ6บวก3ก็ได้เท่ากับ0เช่นกันทีนี้ ไปพิจารณาอนุพันธ์อันดับที่2นะคะ ก็คือ f prime prime x ได้เท่ากับ 6x ลบ6ใช่ไหมคะ ทีนี้แทนค่าราก f prime prime 1ได้เป็น6ลบ6ก็ได้เท่ากับ0เช่นกัน ทีนี้เราไปดู อนุพันธ์อันดับ3 แล้วก็เหลือเท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราแทนค่ารากของเราเท่ากับ 1อะค่ะ เข้าไปมันก็ได้ 6 ใช่ไหมคะ มันก็ไม่เท่ากับ 0 เนาะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าดังนั้น x เท่ากับ 1 เป็นรากกำลังซ้ำ 3 หรือว่าเป็นรากซ้ำอันดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ f(x) เท่ากับ x ลบ 1กำลัง 2 hx ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องหา hx ใช่ไหม ก็คือ hx นะก็คือการที่เราหาร f(x) ด้วยรากของเราตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตั้งใช้หารสังเคราะห์กันดีกว่าเนาะ จาก f(x) ของเรา คือจะมีเป็น 1 ลบ 3 3 1 ใช่ไหมคะ ทีนี้สังเกตว่า ได้ขออภัยค่ะ 1 ลบ 3 3 ลบ 1 เนาะ สังเกตเห็นว่าพจน์สุดท้ายของเราเป็นลบ 1 แสดงว่ารากที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็นบวกลบ 1 เท่านั้นใช่ไหม ทีนี้เราแทนตรงนี้เป็น 1 1 ตรงนี้ไม่มีดึงลงมา 1 คูณ 1 ได้ 1 บวกกันได้ลบ 2 1 คูณลบ 2 ได้ลบ 2 บวกกันได้เท่าไหร่คะ 3 บวกลบ 2 ได้ 1 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 ลบกันบวกกันได้ 0ทีนี้สามารถหาได้อีกใช่ไหม ก็ให้ตรงนี้เป็น 1 เนาะ 1 ดึงลงมา 1 คูณ 1 ได้ 1 บวกกันได้ลบ 1 1 คูณลบ 1 ได้ลบ 1 บวกกันได้ 0แสดงว่าตรงนี้ค่ะ hx ของเราก็คือ x ลบ 1 นั่นเอง แสดงว่าจากที่เราหามาค่ะ ตรงเนี้ยใช่ไหม เรารู้แล้วว่าhx ของเราเท่ากับ 1 x ลบ 1 ใช่ไหมคะก็แสดงว่า fx ของเราเท่ากับx ลบ 1กำลัง 2 คูณกับ x ลบ 1 เนาะ มันก็ได้เป็นเท่ากับ x กำลัง x ลบ 1 ยกกำลัง 3 เราก็สามารถสรุปได้ว่าดังนั้น รากทั้งหมด ของ f(x) ก็คือ 1 1 แล้วก็ 1 นั่นเองค่ะ ค่ะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการหารากของสมการ f(x) เท่ากับ 0 ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ